เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์รอบเยาวชนเรื่อง The Nutcracker โดยคณะ Samara Opera and Ballet Theatre จากเมืองซามาราสหพันธรัฐรัสเซีย โดยเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชน ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยได้เปิดโลกทัศน์แห่งงานศิลปะได้รับแรงบันดาลใจจากความงดงามของเสียงดนตรีและการเต้นรำซึ่งจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการและปลูกฝังความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและตระหนักในความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ความฝันสามารถเกิดขึ้นได้จริงเสมอ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงมีพระเมตตาต่อเด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสจึงพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เด็กเหล่านั้นได้มีโอกาสร่วมรับชมการแสดงบัลเล่ต์ซึ่งเป็นการรับชมครั้งแรกของเด็กและเยาวชนหลายคน โดยวันนี้มีเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนวิทยาลัยมูลนิธิและสมาคม สี่สิบ แห่งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเข้าร่วมรับชมกว่า หนึ่งพัน คน การแสดงบัลเล่ต์เรื่อง The Nutcracker นำเสนอเรื่องราวแห่งเวทมนต์ในค่ำคืนคริสต์มาสของเด็กหญิงที่ได้รับตุ๊กตา Nutcracker และต้องเผชิญกับกองทัพราชาหนูด้วยความกล้าหาญของเด็กหญิงจึงช่วยให้ Nutcracker สามารถเอาชนะราชาหนูและแปลงร่างเป็นเจ้าชายรูปงามพาเด็กหญิงท่องไปยังดินแดนแห่งขนมหวานผ่านป่าหิมะและดินแดนมหัศจรรย์ถือเป็นการแสดงสุดคลาสสิกบอกเล่าเรื่องราวอย่างเรียบง่ายสนุกสนานเต็มไปด้วยความอบอุ่นโดยการแสดงได้ผสมผสานระหว่างจินตนาการดนตรีและภาพฝัน โดยคณะ Samara Opera and Ballet Theatre ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะบัลเล่ต์ชั้นนำที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ยังคงเทคนิคการเต้นบัลเล่ต์ต้นตำรับรัสเซียไว้อย่างเข้มข้น บรรเลงดนตรีโดยวงมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra โดยมีนายเยฟกินีโคคอฟเป็นวาทยากรผู้อำนวยเพลงภายหลังจบการแสดงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักแสดงและวาทยากรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เด็กและเยาวชนที่ร่วมรับชมการแสดงอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้